รากฐานชาติเอกลักษณ์ที่งามงด ไม่สิ้นหมดทศชาตินาน simsame ความอ่อนช้อยเหมือนต้องมนต์ หากพบผ่าน กี่แสนกาลมิสูญสิ้น พื้นแผ่นไทย แสดงความเคารพ ด้วยนอบน้อม จากเจ้าจอมสู่สามัญ ตามสมัย สยามราชต่างประพฤติเคร่งวินัย กราบกรานไหว้ เมืองยิ้ม ถิ่นแดนทอง
การไหว้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ประเภทการทักทายและการแสดงความเคารพแบบไทย เนื่องจากการไหว้เป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทย แม้การไหว้จะเป็นสิ่งที่ประเทศไทยและประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนได้รับมาจากอินเดีย ผ่านทางความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาพุทธ ที่ปรากฏในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แต่ประเทศไทยได้นำมาปรับและพัฒนา จนมีความหลากหลาย ความลุ่มลึก และความหมายในการแสดงออก ทำให้แตกต่างกับประเทศอื่น ๆ ปัจจุบันการไหว้แบบไทยได้เป็นแบบแผนปฏิบัติในการทักทายที่แพร่หลายเป็นสากลมากขึ้น โดยเฉพาะภายหลังจากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้บรรดาผู้นำชาติต่าง ๆ หันมาทักทายและทำความเคารพด้วยการไหว้เพื่อลดการสัมผัส ซึ่งทำให้การไหว้แบบไทยนั้นได้แพร่กระจายไปทั่วโลก ล่าสุดในปีพุทธศักราช 2567 คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ ยกให้การไหว้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ประเภทการทักทายและการแสดงความเคารพแบบไทย ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบที่จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไป การไหว้แบบไทยแบ่งออกเป็น 3 ระดับ ระดับที่ 1 การไหว้พระ ได้แก่ การไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมถึงปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ให้ประนมมือ แล้วยกขึ้นพร้อมกับการค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้หน้าส่วนบนของหน้าผาก
แกชีวิตฉันดวงสวยมากช่วงนี้เราต้องไปทำบุญเว้ย
ฉันจะไปพอดีเลยเจ๊
ที่ไหน
ตามมา
ที่นี่เหรอ
ใช่
แกได้ยินมาว่าที่นี่มันดังใช่ไหมฉันต้องการแบบเร่งด่วนนะ
อุ้ยคุณพ่อเจ้าขาทันตาเห็นฉันว่านะที่นี่แหละถูกต้อง
งั้นก็เอาที่นี่เลย
น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พรากขวัญ พี่รม จำใจขม ใจไปจากนวล
ระดับที่ 2 การไหว้ผู้ที่มีพระคุณ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า ได้แก่ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครู อาจารย์ หรือผู้ที่เราเคารพนับถือ ให้ประนมมือแล้วยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดี จ้า บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามศรัทธานะคะ ปัจจัยหยอดใส่ตู้ รับบัวหนึ่งดอกธูปเทียนหนึ่งชุดนะลูก กับสักการะหลวงพ่อด้านหน้าก่อน จ้า ทำบุญตามศรัทธาเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ระดับที่ 3 การไหว้บุคคลทั่ว ๆ ไปที่เราเคารพนับถือ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย ให้ประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก
ฮ่าสบายใจจังได้มาแก้กรรมสักทีกลับบ้านดีกว่า ว้ายใช่พี่อมมี่ไหมคะ
ใช่ค่ะใครอ่ะน้องกิฟปะ
อุ้ยพี่อมมี่ ใช่ค่ะพี่อมมี่
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อหนูมาแก้กรรมที่วัดสุทัศน์ค่ะเห็นว่าเขาดังเรื่องนี้
อืม มากับใคร
มาคนเดียวค่ะพี่อมมี่แล้วพี่อมมี่มากับใคร
มากับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
ถ่ายรูปด้วยกันไหม
ได้ค่ะ
โอเคนานๆทีเจอกันโอเค เอาละนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
อืมสวยมากเดี๋ยวส่งรูปให้หนูด้วยนะ
ได้เดี๋ยวในไลน์ไลน์เดิมปะ
โอเค ใช่ค่ะ
โอเค
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะเดี๋ยวจะมืดแล้วแม่ตาม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะพี่อมมี่สวัสดีค่ะ
การกราบ เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกับการไหว้ แต่การกล้าแสดงออกถึงความเคารพ และความอ่อนน้อมอย่างที่สุด วัฒนธรรมไทยมีการกราบมาตั้งแต่สุโขทัยเป็นราชธานี โดยการกราบพระมหากษัตริย์ พระภิกษุสงฆ์ และผู้ที่ให้ความเคารพ กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี จังหวะที่สอง วันทา จังหวะที่สาม อภิวาท
ไปไปกันเถอะอะไรจะดีขึ้นไปเถอะไป ไปกันเถอะไป
ขอลาแล้ว เจ้าแก้วโกสุม เง เง
การกราบผู้ใหญ่ เป็นการกราบผู้ที่มีพระคุณ และผู้ที่มีอายุมาก กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองข้างค่อมเข่าอยู่ที่ด้านล่างเพียงอย่างเดียว มือประนมตั้งกับพื้นไม่แบมือ ค้อมตัวลงให้หน้าผากแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบ ไม่กระดกมือ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียว จากนั้นให้เปลี่ยนอิริยาบถโดยการนั่งสำรวมประสานมือ แล้วเดินเข่าถอยหลังพอประมาณแล้วจึงลุกจากไป
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณแม่
สวัสดีปีใหม่ครับคุณแม่ ขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ
หนูขอให้คุณแม่อยู่กับพวกหนูไปนานๆนะคะ
การถวายบังคม เป็นราชประเพณีถวายความเคารพพระมหากษัตริย์ในงานพระราชพิธีสำคัญ จังหวะที่หนึ่ง ยกมือขึ้นประนมระหว่างอกและลำคอ ปลายนิ้วตั้งขึ้นแนบตัวไม่กางศอก จังหวะที่สอง ยกมือที่ประนมขึ้น ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดหน้าผาก เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย จังหวะที่สาม ลดมือกลับลงตามเดิมมาอยู่ในจังหวะที่หนึ่ง
ว่าดึกแล้วนะ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรัก เจ้าดวงเดือน
การหมอบกราบ ใช้แสดงความเคารพตั้งแต่พระมหากษัตริย์ ลงมาจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ โดยนั่งพับเพียบเก็บปลายเท้า แล้วจึงหมอบลง ให้ศอกทั้งสองข้างถึงพื้นค่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว ประสานมือ เมื่อจะกราบให้ประนมมือก้มศีรษะลง การไหว้ไม่ใช่แค่เพียงการยกมือขึ้นพนม แต่คือหัวใจของวัฒนธรรมไทยที่แสดงถึงความเคารพ ความอ่อนน้อม และสายใยแห่งมิตรภาพ หวังว่าทุกท่านจะนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามนี้ให้คงอยู่ต่อไป ผลงานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาทักษะการสื่อสารและวัฒนธรรมสำหรับครู เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ศราวุฒิ สมัญญา ขอบคุณค่ะ